นี่เป็นฟาร์มที่น่ารักที่สุดตั้งแต่โบเคยฟาร์มมาในโลก DeFi เลยฮะ แถมลูกเล่นก็เยอะโคตรๆ เอาเป็นว่าระบบของฟาร์มนี้มันทำงานยังไง เราไปชมกันเลย สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Cryptobobo นะฮะ ซึ่งวันนี้โบจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าฟาร์มที่ชื่อว่า Zookeeper ฮะ เป็นฟาร์มที่ตั้งอยู่บน Wanchain นะฮะ ไม่ได้ตั้งอยู่บน Binance Smart Chain ไม่ใช่ Matic ไม่ใช่ Ethereum หรือ Solana นะฮะ ตั้งอยู่บน Wanchain นะครับ และ Wanchain เนี่ยก็มีตัวตนอยู่สักพักแล้วจริงๆเนี่ยมีตัวตนอยู่มานานแล้วเรียกอย่างนี้ดีกว่า และเหรียญ WAN เนี่ยก็มีการเทรดอยู่ทั้งบนเว็บไซต์ Binance และบน Bitkub นะฮะ แปลว่าหากเพื่อนๆอยากจะโอนเหรียญมาที่ Wanchain เนี่ยก็สามารถซื้อเหรียญ WAN แล้วโอนออกจาก Bitkub และ Binance เข้ามายัง MetaMask บน Wanchain ได้เลยนะฮะ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเจ้าแพลตฟอร์ม Zookeeper เนี่ย โบอยากจะไปส่องความน่าเชื่อถือของแพลตฟอร์มก่อน ซึ่งโบเนี่ยได้ทำการส่อง Twitter ของ Official Wanchain นะฮะ เขาได้มีการรีทวีตเกี่ยวกับเจ้าแพลตฟอร์ม Zookeeper เนี่ยมานานพอสมควรหลายรอบแล้วด้วย โบจึงรู้สึกว่าโอเค มันก็ดูมีความน่าเชื่อถือในจุดหนึ่ง และเจ้าแพลตฟอร์ม Zookeeper เนี่ยก็เปิดตัวมาอย่างน้อย 1 เดือนแล้วแน่นอนนะฮะ และนอกจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ว่านอกเหนือจากการที่คนไทยจะเข้าถึงได้ง่ายแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือคนไทยสามารถใช้งานง่ายด้วยฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าแพลตฟอร์ม Zookeeper เนี่ยรองรับภาษาไทยด้วยฮะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆ และทำให้คนไทยหลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายและคล่องตัวขึ้นเนาะ โอเคสำหรับใครที่เริ่มจะสนใจแล้วว่า เอ๊ะ เราจะเข้ามาฟาร์มบน Zookeeper ได้ยังไงเนี่ย เริ่มง่ายๆเลยนะฮะ คุณต้องมี MetaMask ก่อนครับ ใครที่ไม่รู้วิธีการติดตั้ง MetaMask เนี่ย สามารถดูคลิปที่โบเคยทำไว้แล้วได้เนาะ โบจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างใต้คลิป แล้วก็ตรงมุมขวาเนี่ยก็จะมีลิงก์เช่นกัน ก็ลองคลิกดูเลย และอย่างที่ 2 ก็คือว่าคุณต้องติดตั้งWanchain Network บน MetaMask คุณคะและวิธีการติดตั้งเนี่ยก็ง่ายมาก เดี๋ยวโบจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างเนาะ ขอให้ทุกคนทำตามเลย หลังจากที่ทุกคนเข้าลิงก์นี้มาแล้วเนี่ย เว็บ chainlist.org นะฮะ คุณก็สามารถ connect wallet ได้เลย พอคุณ connect wallet เนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ย ก็คือมากด search ตรงนี้นะฮะ พิมพ์ว่า WAN ฮะ WAN นะฮะ แล้วคุณก็กด add to MetaMask ครับ คือของโบเนี่ยมัน add แล้ว มันก็เลยไปเด้งอะไรเนาะ แต่ถ้าเกิดหลายๆคนยังไม่เคย add เนี่ย ลองกด add ครับ มันจะ add เข้า auto ให้เลย พอคุณ add เรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าคุณกลับมาที่หน้า Zookeeper นะฮะ แล้วคุณก็กดตรง MetaMask ของคุณ เลือก Network เนี่ยเป็น Wanchain ก่อนเนาะ เลือกให้ถูกด้วย แล้วก็กดเชื่อมต่อกระเป๋าครับ เลือกเป็น MetaMask ครับ โอเค หลังจากที่คุณเชื่อมต่อแล้วเนี่ย หลายๆคนคงรู้สึกว่าเอ้ยแพลตฟอร์มมันสว่างมากแสบตา คุณก็สามารถมากดตรงมุมซ้ายล่างนี้ได้ เห็นรูปพระอาทิตย์เนาะ คลิกเลย มันจะกลายเป็นพระจันทร์ฮะ แล้วก็จะเป็น dark mode ให้เราเนาะ โอเค ในส่วนแรกที่โบจะพูดถึงเนี่ยก็คือส่วนฟาร์มคู่ LP ปกติเลยฮะ ซึ่งผลตอบแทนที่คุณจะได้เนี่ยจะได้ออกมาเป็น 2 เหรียญเนาะ 1 คือเหรียญ Zoo ก็คือเหรียญ governance ของเว็บ Zookeeper 2 ก็คือเหรียญ WAPS หรือว่าเหรียญ governance ของทาง WanSwap นะฮะ เปรียบเทียบได้เหมือนเป็น Pancake Swap บน Binance Smart Chain แต่ว่าบน Wanchain เนี่ยเขาจะเรียกว่า WanSwap เนาะ โอเค และเหรียญ governance ของเจ้า WanSwap เนี่ยก็คือเหรียญ WAPS ครับ ผลตอบแทนที่คุณจะได้เนี่ยก็จะได้เป็นเหรียญ Zoo แล้วก็เหรียญ WAPS เนาะ แล้วก็วิธีการฟาร์มเนี่ยก็แบบปกติเลยฮะ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยเดี๋ยวโบจะพยายามไม่เข้าลึกแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแต่ว่าสิ่งที่คุณทำได้ง่ายๆคือว่าคุณมาที่หน้าเว็บ Zookeeper นี้เนาะคุณจะเห็นได้ว่าน้องตัวอ้วนหลายตัวน่ารักมากเลย แต่วิธีที่คุณจะเลือกฟาร์มเนี่ยคือคุณไม่ได้เลือกว่าตัวไหนน่ารักนะฮะเริ่มจากคุณดู APY กันฮะ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็น APR นะ ไม่ใช่ APY อันนี้โบไปถามทาง Official มาแล้ว อันนี้คือถ้าเกิดเป็น APY เนี่ยแน่นอนว่าผลตอบแทนที่เขาเก็บเกี่ยวมาเขาจะต้องนำไปทบต้นให้คุณใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้ทำการทบต้นให้คุณแปลว่าจริงๆแล้วว่ามันควรจะเป็น APR เนาะอ่ะ ขั้นแรกเลยคุณก็ลองมองว่าคุณอยากได้ APR เท่าไหร่ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือคุณดูก่อนว่าคุณอยากฟาร์มเหรียญคู่ไหนไอ้ที่เป็นตัวผึ้งเนี่ยก็คือเหรียญ governance ของทางWanSwap เนาะส่วนอันนี้ก็คือโลโก้เหรียญ Wanchain คุณก็ลองดูนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโบจะมาทำการสาธิตฟาร์มคู่ stable เนาะ เพราะส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดคุณไปทำการฟาร์มคู่เหรียญ governance เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเรื่อง impermanent loss แล้วก็ความผันผวนในราคาเหรียญ governance ด้วยเนาะก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึง อยากจะให้เข้าใจตรงนั้นด้วย เพราะว่าถ้าเกิดคุณมาฟาร์มเหรียญ governance เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าผลตอบแทนอ่ะมันอยู่สูงถึง 201%ต่อปีเลยนะ เยอะมากครับ โอเค หลังจากที่คุณตัดสินใจได้แล้วเนี่ยว่าคุณจะฟาร์มคู่ไหนง่ายๆเลยนะฮะ คุณก็มากดใส่สภาพคล่องบน WanSwap ฮะ แล้วตัวเว็บเนี่ยมันก็จะเด้งไปหน้า WanSwap ให้คุณเลย ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง phishing เลยฮะ โอเค พอคุณมาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยคุณก็กด connect wallet ก่อนครับ connect MetaMask เนาะสำหรับหลายๆคนที่โอนเหรียญ WAN มาบน MetaMask เนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือว่าคุณต้อง swap เหรียญ WAN เป็นคู่เหรียญที่คุณต้องการจะฟาร์มก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครเคยทำมาก่อนเนี่ยแน่นอนว่าก็คงไม่ยากฮะ สิ่งที่คุณต้องทำง่ายๆเลยก็คือว่า สมมติว่าคุณอยากฟาร์มคู่ USDT กับคู่ USDC เนาะ แต่ว่าคุณต้องมี USDT และ USDC อันนี้โบมี USDT อยู่แล้ว100เหรียญ แล้วตอนนี้โบก็ต้อง swap เหรียญ WAN เป็นเหรียญ USDC เช่นกัน เพราะว่าการฟาร์มเนี่ยมันต้องฟาร์มเป็นคู่คู่โบจะไม่ลงเรื่อง basic เยอะเกินแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป หลังจากที่คุณได้คู่เหรียญที่คุณต้องการจะฝาก LP แล้วเนี่ย คุณก็มาตรง pool นี้เนาะ แต่หลายๆคนคงเป็นมือใหม่ บางครั้งกด add เหรียญเองเนี่ยอาจจะงงนิดนึงก็แนะนำว่ามาตรงหน้า Zoo นี้นะครับ แล้วก็กดใส่สภาพคล่องนี้เหมือนเดิม เนี่ยเขาจะเลือกคู่เหรียญให้เราแบบอัตโนมัติเลย จะได้ไม่ต้องทำอะไรผิดพลาดด้วยเนาะ เดี๋ยววิธีการใช้งานเว็บ WanSwap และวิธีการโอนเหรียญโดยตรงจาก Exchange เข้า MetaMask ของ Wanchain เนี่ย เดี๋ยวโบจะสอนคลิปแยกอีกทีหนึ่งเนาะ ไม่งั้นคลิปมันจะนานเกินไป สิ่งที่โบต้องทำตรงนี้ก็คือว่ากดใส่จำนวนเหรียญที่โบต้องการจะ add liquidity เพิ่มสภาพคล่องเลยเนี่ย ก็กด supply เนาะ โอเค สำหรับใครที่ไม่เคย ใช้งานเว็บไซต์มาก่อน บางครั้งมันจะมีปุ่ม approve ก่อนเนาะ เราก็กดปุ่ม approve นั้นก่อน หลังจากที่คุณ approve เสร็จปุ๊บเนี่ย ปุ่ม supply ถึงจะใช้งานได้นะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจไป โอเค หลังจากที่โบ supply เรียบร้อยแล้วเนี่ย โบจะได้เหรียญ LP มาเนาะ สิ่งที่โบต้องทำขั้นต่อไปง่ายๆเลยก็คือว่าโบมาตรงหน้า Zookeeper นี้นะฮะ แล้วโบก็มากดตรงฝากโทเค็นนี้นะฮะ แต่ว่าเพราะว่าโบเคยฝากอยู่แล้ว งั้นโบจะกดเป็นฝากเพิ่มแล้วกันเนาะ ขั้นต่อไปคือโบก็ระบุจำนวน แต่ว่าเลขมันแบบศูนย์เยอะมาก โบกดสูงสุดไปเลยแล้วกัน และตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีคำว่า modify หรือว่า เป็นการนี่ฮะ เราจะเห็นได้ว่าเร่งการผลิตคือเวลาคุณมาฟาร์มบนเว็บนี้ ข้อพิเศษก็คือว่าเขาอะจะไม่ล็อกเงินต้นคุณนะ แต่คุณสามารถกำหนดให้เขาล็อกได้ฮะ และการที่คุณกำหนดให้เขาล็อกได้เนี่ย ผลตอบแทนของคุณเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ ยิ่งคุณล็อกนานแน่นอนว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เนาะ แต่อย่างที่โบบอกฮะว่าการฟาร์มเหรียญบนเว็บ Zookeeper เนี่ยผลตอบแทนที่คุณได้เนี่ยจะออกมาเป็น 2 เหรียญเนาะ นั่นก็คือเหรียญซูแล้วก็เหรียญWanSwap การที่คุณนำเหรียญของคุณมาล็อกเพิ่มเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันเพิ่มขึ้นให้แค่เหรียญซูเนาะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้ที่คุณเห็นเนี่ย ที่โบจะได้ 0.68 ซูต่ออาทิตย์เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น 30% 50% หรือ 60% อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าโบจะล็อกขนาดไหน ส่วนตรงฝั่ง เหรียญ WanSwap มันจะไม่เพิ่มขึ้นเนาะ วิธีการคำนวณก็ง่ายๆ คุณก็เอาผลตอบแทนที่คุณเห็นเนี่ยไปคูณกับ1จุดเปอร์เซ็นต์ที่คุณเห็นว่ามันระบุเอาไว้เนาะ ถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้น 30% คุณก็เอา 0.68 เนี่ยคูณกับ 1.3 แค่นั้นแหละครับ นั่นก็คือผลตอบแทนที่คุณจะได้เพิ่มมากขึ้นหากคุณล็อกเหรียญเนาะ ถ้าเกิดทุกคนเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย ข้างล่างเนี่ยจะมีอัตราเร่งเพิ่ม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นลูกเล่นเกี่ยวกับไอเทมบนเว็บไซต์ Zookeeper อีก เอาง่ายๆก็คือ NFT อะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปทีละขั้นตอนแล้วกันเนาะ ตอนนี้โบจะไม่ใส่ไอเทมก่อน ไอเทมเนี่ยถือว่ามีส่วนในการฟาร์มของคุณมาก โอเค งั้นโบขอฟาร์มต่อแล้วกัน ทุกครั้งที่โบกดฟาร์มหรือว่าฝากเงินเพิ่มเนี่ยเขาจะมีการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ที่เราไม่เคยเก็บเนี่ยเข้ามาใน wallet เราแบบอัตโนมัตินะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะ หลังจากที่คุณได้เหรียญ governance ออกมาเป็นผลตอบแทนเนี่ย สิ่งที่คุณจะทำหรือคนทั่วไปจะทำก็คือมี 2 อย่างนะฮะ 1 ก็คือนำไป compound เพิ่มหรือว่าทบต้นเพิ่ม 2 ก็คือเทขายทิ้งออกเป็น USDT ถูกต้องไหมฮะ แต่ว่าทาง ZooSwap เนี่ยเขาทำให้เหรียญgovernance เขามี utility มากขึ้น ก็คือคุณสามารถมาตรงหน้าท่องโลกนะฮะ แล้วคุณสามารถนำเหรียญซูของคุณเนี่ยมา stake ตรงนี้นะฮะ หรือนำมาซื้อกล่อง NFT ก็ได้นะฮะ เอาง่ายๆก็คือมันเหมือนเป็นพวกกาชาปองอะฮะ เวลาคุณเปิดเนี่ยมันก็จะสุ่มว่าคุณจะได้สมบัติอะไร ในส่วนตรงข้างบนที่มันเขียนว่าซื้อกล่องสมบัติทองฮะ ถ้าเกิดคุณซื้อเนี่ยคุณจะได้รับกล่องทองทันที แล้วเหรียญซูของคุณเนี่ยก็จะหายไปทันทีเลย แต่ในส่วนข้างล่างฝากซูเนี่ยเขาหมายถึงว่าถ้าคุณนำ84,000 4,233 ซูเนี่ยมา stake เอาไว้ 2 วัน พอผ่านไป 2 วันปุ๊บ คุณจะได้กล่องสมบัติสีทอง และเหรียญซูที่คุณ stake เอาไว้กลับคืนมานะแปลว่าเหรียญซูของคุณเนี่ยจะไม่หายไป แต่ถ้าเกิดใครทุนน้อยหน่อยเนี่ยก็สามารถฝาก 4,200 ซูเอาไว้ 30 วันก็ได้ หลังจากครบ 30 วันปุ๊บ คุณจะได้เหรียญซูคุณคืน และคุณก็จะได้กล่องมาด้วยเนาะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่เทขายเหรียญซูของคุณเนาะ เพราะคุณจะได้พวกกล่อง NFT นี้ด้วย และแน่นอนว่ามูลค่าของ NFT เนี่ยก็ต้องแพงน่าดูเลย ถ้าเกิดคุณเห็นราคากล่องหนึ่งแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 ดอลหรือว่ากล่องละแสนกว่าบาทเลยนะฮะ ราคาเนี่ยโหดเอาเรื่องเลยเนาะ โอเค แต่ว่าราคากล่องเนี่ยมันขึ้นลงตาม demand ของคนนะฮะ ถ้าเกิดมีคนซื้อบ่อยๆเนี่ยราคากล่องมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีคนซื้อสักพักหนึ่งเนี่ยราคากล่องมันจะหล่นลงเรื่อยๆเนาะ จากที่โบมาส่องบนแพลตฟอร์มเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยราคากล่องมันพุ่งขึ้นสูงมาก มันเป็นเพราะว่าอะไรล่ะ แน่นอนว่าเป็นเพราะ NFT มันมีค่าเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกัน เราไปส่องในช่องต่อไปนั่นคือช่อง Safari นะฮะ Safari เอาง่ายๆก็คือเป็น pool ครับ เป็นการที่คุณฝากเหรียญซูเดี่ยวๆเข้าไปเพื่อที่จะรับผลตอบแทนเป็นเหรียญซูหรือว่าจะรับผลตอบแทนเป็นเหรียญ WanSwap นะฮะ ซึ่งข้อดีก็คือว่าคุณไม่ต้องเจอกับ impermanent loss เนาะ ตอนนี้คุณก็จะเห็นแล้วว่าเหรียญซูเนี่ยมี utility หลายอย่างเลย เช่น คุณสามารถนำไปฝากคู่ LP ได้ คุณสามารถนำไปใส่ในท่องโลกเพื่อที่จะ เก็บเกี่ยวออกมาเป็นกล่องสมบัติทองหรือกล่องสมบัติเงินได้ หรือว่าคุณต้องการที่จะนำมาฝากใน pool เพื่อที่จะทวีคูณผลตอบแทนซูคุณเพิ่มขึ้นไปอีก สิ่งที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยที่เขาเขียนว่าคุณจะได้รับ10,000 ซูต่ออาทิตย์เนี่ยอันนี้คือหมายถึงมีซูล็อกเอาไว้อยู่ทั้งหมด 629,000 ซูเนี่ยคุณก็เอามาหาร 10,000 ครับแปลว่าถ้าเกิดคุณฝาก 630 ซูเอาไว้ข้างใน pool นี้เนี่ยคุณจะได้รับ 1 ซูต่ออาทิตย์เนาะอันนี้คือที่โบเข้าใจเนาะน่าจะเป็นระบบแชร์ pool อยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณนำซูเข้าไปฝากใน pool นี้นะฮะแปลว่าทุกๆ 9 ซูที่คุณฝากเนี่ยคุณจะได้รับ1 WanSwap ทุกๆ 9.6 ซูที่คุณฝากเข้าไปเนี่ยคุณจะได้รับ 1 เหรียญ WanSwap นะโอเคอันนี้คือถ้าเกิดคุณฝากครบ1อาทิตย์นะคุณจะได้ผลตอบแทนตามนั้นนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าคุณฝากปุ๊บคุณจะได้เหรียญออกมาปั๊บเลยนะไม่ใช่อย่างนั้นครับแล้วก็ผลตอบแทนคุณเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนไปแบบ real time เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดมีคนฝากเงินลง pool เยอะๆหรือว่าถอนออกจาก pool เยอะๆเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเปลี่ยนแปลงทันทีเลยเนาะก็ลองทำความเข้าใจดูฮะในส่วนนี้ทุกๆเดือนเราจะสามารถเห็นได้ตามเขาดาวเนี่ยฮะเดี๋ยวมันจะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าผลตอบแทนที่ว่าเป็นเหรียญเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับว่า คนใน community โหวตอะไรกันเนาะอันนี้ก็เป็นความ decentralized อย่างหนึ่งของแพลตฟอร์ม Zookeeper ครับเรามาตรงหน้าไอเทมต่อเลยแล้วกันเราจะเห็นได้ว่าตรงไอเทมเนี่ยคุณสามารถนำไอเทมมาขายได้นะแล้วคุณก็ดูราคาสิครับไอเทมตัวหนึ่งเนี่ยชิ้นนี้ฮะชิ้นที่ดีๆเนี่ยราคาชิ้นละ 500,000 กว่าบาทนะ 17,000 ดอลลาร์ USDT เนี่ยโหแพงมาก แต่ทำไมมันแพงล่ะ คุณก็ลองดูนะฮะ มันเพิ่มผลตอบแทนการฟาร์มคุณ 66% และลดระยะเวลาการล็อกเหรียญคุณทั้งหมด 14.27% โคตรเทพทรูฮะ แต่ก่อนที่เราจะมาว้าวกับราคาที่แพง เราลองไปดูดีกว่าว่าราคาที่ถูกที่สุดเนี่ยราคาเท่าไหร่ เราจะเห็นได้ว่า NFT หรือไอเทมเนี่ยราคาที่ถูกที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ390 ซูเนาะ ซึ่งตอนนี้ราคาซูอยู่ที่ประมาณ 0.58 เกือบ 0.6 แปลว่าราคาNFT ชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ตกราวๆ 5,000-6,000 บาทเลยนะ ถามว่าแพงไหม แพงสิครับ เพิ่มฟังก์ชันมันก็ไม่ได้จะเพิ่มเยอะ ไม่ได้จะหรูหราหรือว้าวอะไรมากนะฮะ แต่ว่าราคาสูงมาก โอเค แบบว่ามันก็มีหลายทางให้คุณหาเงินเนาะ แทนที่คุณจะนำซูไปเทขาย คุณก็อาจจะนำซูไป stake ใน ท่องโลกเพื่อที่จะได้รับกล่องทองมาเปิด NFT ขายอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเค ในโซนตู้เซฟเนี่ยเขาก็จะแสดงพวก NFT หรือว่าไอเทมของคุณเอาไว้เนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เวลาคุณตั้งขายมันก็จะสามารถตั้งขายได้ผ่านตู้เซฟนี่แหละฮะ งั้นเรากลับมาดูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวโบจะสาธิตวิธีการใช้ไอเทมให้ทุกคนดูเนาะ แต่ว่าโบจะไปสาธิตบน testnet แล้วกัน เพราะว่าราคากล่องไอเทมอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยแพงมาก โอเคเนาะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วกันฮะ งั้นเดี๋ยวโบจะขอเปลี่ยนเป็น testnet แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้โบเนี่ยมาอยู่บน testnet แล้ว เดี๋ยวโบจะเข้าไปตรงท่องโลกนะฮะ แล้วก็เปิดกล่องสมบัติให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยว่าเวลาคุณเปิดกล่องสมบัติเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวโบจะลองกดตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็กดซื้อเปิดกล่องเลย โอ้ โบได้พริกฮะ ระดับ SSR 2 ดาว เพิ่มผลตอบแทน 22% ลดระยะเวลาการล็อก เหรียญลง 5.21% โอ้โห โหดเอาเรื่องนะเนี่ย ถ้าเกิดของจริงโบเปิดได้อย่างนี้ก็คงจะรวยเนาะ <laughs> โอเค หลังจากที่เราได้ไอเทมแล้วเนี่ย เราก็มาดูนะฮะ ในตู้เซฟมันจะเด้งขึ้นมาเนาะ อันนี้โบลองทดสอบแล้ว เวลาโบกดมาเนี่ย วิธีการก็ง่ายๆเลย ถ้าเกิดคุณอยากขายคุณก็กดตรงขายนี้เนาะ แต่ก่อนที่คุณจะกดขายเนี่ย คุณก็มาใส่ราคาก่อน แล้วก็เลือกสกุลซะว่าคุณอยากจะขายเป็นอะไร อ่ะ อันนี้โบจะตั้งเล่นๆเนาะ อยากขายสัก1 ล้าน USDT เล่นๆนะฮะ บน testnet ก็ตั้งขายได้เลย กดยืนยันไปเนาะ โอเค ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตถ้าเกิดมี user เข้ามาใช้งานแพลตฟอร์ม Zookeeper มากขึ้นเนี่ย พวกไอเทมอะไรมันก็คงจะราคาแพงขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของระยะเวลาแล้วกันฮะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากเลย เรามีหน้าที่แค่มาฟาร์มstable coin <laughs> โอเค หลังจากตั้งขายเรียบร้อยเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากฮะ เราสามารถกลับมาที่สวนสัตว์นี้ แล้วเดี๋ยวโบจะทดลองใช้ไอเทมให้ทุกคนดูเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยโบเนี่ย กดล็อกเหรียญเอาไว้ 30 วันเนาะ แล้วก็โบจะได้ผลตอบแทนสูงขึ้น 22% แต่ว่าเพราะว่าโบเนี่ยใส่ไอเทมเข้าไป ระยะเวลาที่มันล็อกเนี่ยจาก 30 วันมันก็เลยลดลงเหลือ 28 วันทันที เห็นไหมฮะ มันเหมือนเทพทรูอะฮะ และตรงไอเทมเนี่ยฮะ เราสามารถกดสวมใส่ได้เลย พอโบกดสวมใส่เนี่ย โบกดยืนยันเนาะ เราจะเห็นได้ว่าไอเทมของเราเนี่ย ข้างบนนี้น้องก็จะบอกแล้วนะว่าโอเค ตรง pool นี้ของโบเนี่ยมีการใส่ไอเทมนี้อยู่นะ มันเร่งผลตอบแทนโบ 22% แล้วก็ลดเวลาล็อกลงถึง 5% หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเนาะ เอาเป็นว่าโบคิดว่าถ้าเกิดเรามาลองสัมผัสเองเนี่ย มันจะเข้าใจกว่าเยอะเลย โอเคครับ งั้นเท่านี้แหละฮะสำหรับคลิปรีวิวฟาร์ม Zookeeper สำหรับใครที่สนใจจะเข้ามาฟาร์มบน Zookeeper เนี่ย แล้วเป็นมือใหม่ไม่เข้าใจวิธีการโอนเหรียญต่างๆเนี่ย เดี๋ยวโบจะทำการสอนในคลิปต่อไปเนาะ แล้วใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube ได้เลย หรือว่าเข้ามาพูดคุยกับโบในห้อง Telegram ก็ได้ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวโบขอลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกด subscribe YouTube แล้วก็ติดตามโบใน Facebook ด้วยเนาะ งั้นเดี๋ยวโบขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ